You're my sweetest
นี่มัน หน้าร้อนหรือหน้าหนาวจ้ะเนี่ย
strongest
<laughs> มีเสียงวัวด้วยนะ นี่บ้านพิมเองค่ะที่ศรีสะเกษ พาลูกๆมาส่งนะคะ ด้วยรถไฟ <laughs> วันนี้พิมพ์จะกลับด้วยรถไฟนะคะ รอบบ่ายสามกว่าๆคือแบบหนาวมากค่ะ นี่แบบว่าปลายปลายมีนาแล้วปกติเนี่ยมันจะต้องร้อนมาก เพราะมันจะเข้าสงกรานต์แล้วนะ สงกรานต์คือเดือนที่ร้อนที่สุดของเมืองไทยขอบอก แต่นี่คือแบบร้อนร้อนแบบ แต่เอ้ยไม่ใช่ค่ะ แต่นี่คือแบบว่าหนาวสุดๆ <laughs> แต่ก็ชอบนะคะ คือแบบอากาศแบบเย็นดีมากเลย ก็ปีนี้นะคะ รู้สึกว่าอ้อนี่กระเจี๊ยบนะคะ หน้าบ้านพอดีคุณ คุณยายนะคะ คุณยายเขาทำกระเจี๊ยบขายปลูกกระเจี๊ยบแล้วก็ตากกระเจี๊ยบขายเป็นรายได้เสริมนะคะ ดีไหมล่ะเห็นไหมเมื่อกี้ลูกขนุนหน้าบ้านโตเลย นี่มีตะไคร้ด้วยคุณยายเขาปลูก นี่คุณยายเขาปลูกเต็มเลยนะคะปลูกไว้ขายก็ บรรยากาศช่วงนี้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคือมันแบบไม่แห้งไม่ ไม่แล้งเหมือนแบบ ไม่ร้อนเหมือนปีที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็อากาศมันแปรปรวนพอสมควรเนาะมันหนาวแบบหนาวสุดๆ <laughs> คือแบบเย็นสุดๆ ไม่ใช่หนาวสุดๆ เย็นสุดๆ นี่ก็มีขนุนที่บ้านเองค่ะ ก็มีสวนครัวนะ น้องสาวกับน้องเขยแล้วก็พ่อกับแม่นะคะ ดูแลนู้นเรามีผักผักอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ ผักผักอะไรนะผักผักชี น้องปลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีสวนอยู่ตรงนู้นนะ น้องแบบน้องสาวมาเป็นครูที่บ้านนะคะ แล้วก็น้องเขยเกษียณก็มาช่วย กันปลูกนะคะแบบว่าโอ้โห ก็อุดมสมบูรณ์งอกงามอาหารการกินเพียบนะคะ เมื่อกี้ก็ผักกินข้าวก็ผักผักผักปลอดสารพิษ <laughs> เต็มโต๊ะเลย สุดยอด นี่นี่มะนาวของของคุณยายนะคะนี่มะนาวของคุณยายนี่เป็นเป็นน้องสาวคุณยายแกปลูกไว้ เต็มเลยโอ้โห ขอบอกเลยค่ะ อากาศดีมาก อันนี้ยังพิมพ์ยังไม่ได้อาบน้ำนะ มันจะหน้าสดเกินเดี๋ยวจะตกใจ แต่จริงๆก็ไม่ต่างกันมากหรอก <laughs> นี่เดี๋ยวจะไป เมื่อกี้กินกาแฟไปกับขนมปัง แล้วก็ข้าวยังไม่ได้กิน เดี๋ยวกินพร้อมลูกนะคะ วันนี้เขามีกีฬาสีที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน เป็นไง สภาพอากาศศรีสะเกษนี่ไง หน้าพิมพ์ก็หน้าสดๆ <laughs> ชุดนอน ยังไม่ได้อาบน้ำก็แบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ เตรียมตัวก็อาจจะไปดู เดี๋ยวดูก่อนว่าลูกจะพาลูกๆไปดูเด็กน้อยเขาแข่งแข่งกีฬาสีกันไหม แต่ว่าถ้าไปก็ไปไม่ไปก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับกรุงเทพนู่นประมาณบ่ายบ่าย